พวกคุณรู้ไหมว่าจะมาทำคอนเทนต์อะไร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้ครับ
<laughs> ภาษาไทยพวกคุณได้เกรดอะไรมา ใครเก่งที่สุดคนใครคิดว่าใครมั่นใจว่าเก่งที่สุดภาษาไทย เฮ้ย
ไม่
จริงเหรอ
ไปดิ
ใครนะแกนะ ภาษาไทยเก่งสุด
ไม่
คุณรู้ไหมวันนี้มีเกมอะไรเดี๋ยวผมให้ดูกระดาษผมจะให้อ่านคำแบบนั้นแหละ เอ้ยสบายไหมโอเค พร้อมยังเอาช่วยกันใครมั่นใจ คุณมั่นใจไหม มั่นใจ
ชิวๆแล้วผม
ชิวๆนะ
เจ้าเกต
ไม่
โอเคไหม โอเคไหม
โอเคเอา
เอาคนละสามนะตกลงกันแล้ว
โอเค
ใครผิดโดนลงโทษนะผมมีลงโทษแล้วคนละสามพยางค์นะใครผิดมากกว่าโดนลงโทษ เอา เอาโอเคคำแรกครับ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก
โอ้ยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ถูกเอาต่อไป
ละนองระยองยะลา
โอ้ยต่อไป
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
เอามาอีกทีมาเจ้า เอาหนึ่งสองสาม
บกเตอปืนแบกปูนไปบกตึก
เอ้ย
รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก
เอ้ย
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
โอ้ยสบาย เอากดดันไหมกดดันไหม
ไม่กดดันครับ
เอามาดูทีมและทีมที่สองสามคำแรก
ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก
เอ้ย
ระนองระยองยะลา
<laughs>
ยานัดยานัด ยานัด
ยานัด ยานัด ยาบาได้
เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งครับ
เรียบร้อย
ยาอะไร
โอ้ยานัด
จะปูพิษ
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยาเลย
ยานัด สับปะรดกันกูก็เดี๋ยว
เอาอีกสามคำของคุณ
ทานบุกถือปืนแบกปูนไปบุกตึก รถยนต์ล้อยางรถรางล้อเหล็ก สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่น สี
โอเค เรียบร้อย โดนลงโทษไปแม่คุณรู้ไหมโดนลงโทษอะไร เอามาลูกโป่งนี่แหละผมมีลูกโป่งมายิงใกล้ๆสองคนเลยสองคน กู้กันทีมเดียวกัน
จะปูพิษเลย
โอ้สัตว์ โอ้สัตว์
อย่าไปซื้อ
อย่าเลย
ตั้งใจ
เอามา เอายืนกันคู่กัน ยืนคู่กันดูบทลงโทษเอานี่ไปสีข้างๆแล้วก็ ทำให้มันแตก เอ้ย
เราไม่เอาเลย
นี่เดี๋ยวนี้ ไปทำนะ ใกล้ๆดิยืนชิดๆกันหน่อยดิ เอายืนคู่กันยืนคู่กันทำโทษแล้วยืนคู่กันดิ ทายดีวะ เอา อะไรก็ได้เอา ยืนใกล้ๆกัน ยืนใกล้ๆกัน
แล้วมาหมอเนี่ยน้องหล่อจน
เออ
เนี่ยมาลงรถ
เออ เมื่อกี้โดนอะไรนะ
ยานัด
เออ
โดนยานัด
โอเคต้องขอบคุณสำหรับ ทั้ง4คนด้วยนะครับเจ้าเพชรเจ้าเดฟ เจ้าโอ๊ตแล้วก็เดอะแก๊ส โอเคฝากอะไรถึงแฟนบอล Nakhonsi United บ้าง รวมๆมาเลย
ปีนี้ก็ช่วยเชียร์พวกเราด้วยนะครับ มากันให้เต็มสนามทุกนัดนะครับ
ก็ไม่ก้าว
อ้าวโอเคนั้นทุกคนขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ